สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูวิว คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ เราจะมาต่อกันเรื่องของภัยธรรมชาตินั่นเองอ่ะก่อนไปภัยธรรมชาติ ขอคำคมเกี่ยวกับธรรมชาตินิดนึงนะจ๊ะอ้าวเขาบอกว่า ทะเลมันเค็ม แต่ถ้ามีเธอมาเติมเต็ม ก็คงจะดีนะจ๊ะ เอ้า เราเรียนไปแล้วก่อนขึ้นภัยใหม่จำได้หรือเปล่าภัยธรรมชาติหมายถึงอะไรหมายถึงอะไร ขนมจำได้หรือเปล่า เฟิร์นล่ะเฟิร์นล่ะจำได้หรือเปล่า เออล่ะเออล่ะ น้องเดียวล่ะน้องเดียว พยานรัชพลยมดาคนหล่อลาจำได้หรือเปล่า ภัยธรรมชาติคือภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือเกิดจากธรรมชาตินั่นเอง ใครจำได้บ้างวัตภัยวัตภัยเกี่ยวกับอะไร วัตภัยเกี่ยวกับลมนั่นเองบ้างเก่งมากบ้าง จำได้หรือเปล่าเนี่ยตาจับผมตลอดเพราะเหมือนผมยาวจำได้หรือเปล่าว่า อุทกภัยอุทกภัยอุทกภัยเกี่ยวกับอะไร อุทกภัยก็เกี่ยวกับน้ำท่วมนั่นเองนะจ๊ะ บ้าและจำได้หรือเปล่าว่าถ้าเราเล่นน้ำตกอยู่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดภัยอะไรขึ้น แดนว่ายังไงแดน ฟุกลาแจ็คลาพี่ตัว เล่นน้ำตกอยู่ดีๆน้ำเปลี่ยนสีสีส้มๆสีแดงเกิดอะไรอ่ะ ถูกต้องน้ำป่าไหลหลากนั่นเอง เอาล่ะวันนี้จะขอขึ้นภัยธรรมชาติสองภัยเท่านั้น ตอนนี้เมื่อเกิดภัยหนึ่งแล้ว อีกแป๊บเดียวภัยอีกภัยหนึ่งก็เกิดตามมาหรือเขาเรียกว่าเกิด after shock นั่นเองนะจ๊ะเอาเราลองมาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะเรียนอะไร เอาละ คลิปวิดีโอแรกกันก่อน คลิปวิดีโอนี้เป็นหนังนะจ๊ะ โอ้เหมือนเราอยู่โรงหนังเลยอะลูก
시간이 얼마나 있겠습니까?
한반도 전체에 미치는 피해가 48%에 달할 것으로 추정됩니다.
เป็นเกาหลี
뉴스 속보입니다. 백두산 화산이 폭발했습 니다.
ไปดูได้ใน Netflix นะลูก
폭발의 위력이 어느 정도인지 확인하시.
เอาแล้ว
이번 폭발은 관 측 역사상 유례를 찾기 힘 든 최 고 수치의 폭발로 추정되 는 가운 데
ภูเขาไฟกำลังจะระเบิดจะทำให้เกิดอะไรขึ้น โอ้โหน้ำมาน้ำมา โอ้ my god โอ้ มีเดือน
적정 떨어졌 다.
การครั้งใหญ่
우린 그냥 300km 날아가서 미사일 몇 개 해체하고 돌아오면 되는 거 야.
เกิน โลกเราอาจจะเกิดแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะบอก
이 준평은 매우 위험한 인물이니 절대로 경계를 늦춰서는 안 돼.
เลย
거기 아닌데. 애기들이 왔네.
사진하고 좀 다른데.这儿来了个挺有意思的小子，冲着了。
มีการปะทะเกิดขึ้น มีน้ำมีไฟ
그 의외 로 할 만하구만 그래.
มีทั้งคลื่น ถล่มแล้วครับโอ้ my god
마지막 화산 폭발 못 막으면 나무가 다 끝장이야. 빨리
ไปดูได้ใน Netflix นะคะ
그 황당한 교육이 정말 로 성 공할 거 라고 믿는 거야?
ไปดูได้ใน Netflix นะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ครูก็เป็น
만약에 이 적이 아니라면
เพชรละตัวยง
협상이 이룰 수 있습니다.
<laughs> หยุดโควิดนะคะลูก ดูบ่อยมาก นะจ๊ะ ให้เครดิตพูดอะไร นี่มีทั้ง นรกล้างเมืองเมื่อกี้หนูเห็นป่ะมีทั้งแผ่นดินไหวมีทั้ง น้ำใช่ป่ะแล้วก็ดินโคลนถล่มใช่ป่ะแต่วันนี้เราจะเรียน2เรื่องมาดูคลิปนี้กันนี่เกิดจริงที่เนปาลปี 2015 เขาบอกว่า 8.1 นะจ๊ะริกเตอร์ เกิดการสั่นไหวนะดูซิเราจะเรียนภัยอะไรอ่ะโอ้โหเมื่อ หัวครูโดนไปแล้วหัวครูโดนไปแล้ว กลับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง เอาละ หัวครู รอบนี้ครูตกใจ หัวเราฟุ้งกระจายมากเลย วิ่งดิลูกวิ่งวิ่ง เป็นความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศเขาอีกหนึ่งเรื่องของภัยธรรมชาตินะลูกนะอ้าวดูนะลูกว่านี่อะไรโอ้โห ไม่น่าเชื่อภัยมันเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยนะเพื่อนเสียหายนะจ๊ะเกิดจากภัยอะไรใครตอบได้ใครตอบได้เพลงมาเพลงมา ภัยอะไรบ้านเรือนเสียหายเลย เอามาดูเฉลยวันนี้เราจะเรียนเรื่องแผ่นดินไหวนั่นเองนะจ๊ะ แผ่นดินไหวคืออะไรแผ่นดินไหวหมายถึงภัยธรรมชาติซึ่งเกิดจากการปลดปล่อยพลังงานใต้พิภพโอ้โหใต้พิภพคืออะไรครูเดี๋ยวจะอธิบายนะจ๊ะ ให้แผ่นดินเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน อาจจะเกิดจากภูเขาไฟระเบิด หรือแผ่นดิน เลื่อนถล่มนั่นเอง คุณลองดูในช่องนี้นะจ๊ะในรูปจ๊ะเขาบอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมีด้วยกัน3แบบ นะจ๊ะอันแรกคือ แผ่นดินเนี่ยมันแยกออกจากกัน อันที่สองคือเฉียดกันนิดเดียว อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แยกออกจากกันนี่เกิดหนักอยู่นะไกลอันหนึ่งคือชนกันเลยปะทะชนกันเลยเกิด3แบบ แยกออกเฉียดกันแล้วชนกันเลยนะจ๊ะเอามาดู สาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะจ๊ะเขาบอกเลยอย่างแรกก็คือเกิดโดยธรรมชาติหนึ่งก็คือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกโดยฉับพลันตามแนวขอบของแผ่นเปลือกโลกหรือตามรอยเลื่อน นั่นเองสองเกิดจากภูเขาไฟระเบิดสามการยุบ ตัวใต้ดินสี่เกิดจากแผ่นดินถล่มและห้าคืออุกกาบาตขนาดใหญ่ตกลงมานั่นเอง สาเหตุของธรรมชาตินะจ๊ะมีของมนุษย์ด้วยขอบอกแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเดียวเกิดจากการกระทำของมนุษย์ด้วยนั่นเอง เดี๋ยวครูจะอธิบายโครงสร้างของโลกใบนี้ให้ฟังก่อนหนูจะได้รู้ว่าเฮ้ยครูแผ่นดินไหวเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะจ๊ะเกิดจากการเคลื่อนตัวยังไงเขาบอกว่าประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดคือประเทศญี่ปุ่นแล้วนะในโลกครูยังไม่แน่ใจต้องไปศึกษาก่อนในเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นมีภูเขาไฟถึง200ลูกแต่ที่ยังปะทุอยู่เนี่ยมีตั้ง70ลูกใน200ลูกดังนั้นประเทศญี่ปุ่น ถึงเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดเขาบอกว่าปีหนึ่งนะหนึ่งปีนะพันกว่าครั้งลูก ประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิมากที่สุดคือประเทศญี่ปุ่นเพราะหนึ่งปีเกิดเป็นพันกว่าครั้งเลย ถามประเทศไทยจำได้ป่าวว่าปี54เนาะประเทศไทยเคยเกิดสึนามิ ใช่ไหม54ไหม 45น่าจะ45เนี่ยมันสลับกันตรงนี้แหละ54น้ำท่วม45เกิดสึนามิขึ้นแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยเราไม่รู้ใช่ป่ะเพราะเราไม่เคยเกิดสึนามิไม่เคยเกิดอะไรภัยธรรมชาติเดี๋ยวครูจะเล่าต่อเพราะว่ามันเป็นภัยต่อไปที่ครูบอกว่ามันคือ
54น้ำท่วม
after shock แผ่นดินไหวเนี้ยไม่ได้ไหวที่ประเทศเราด้วยซ้ำไหวที่ประเทศอื่นแต่มาเกิดสึนามิบ้านเราเลย เอ้าไปต่อเขาบอกว่า มาดูโครงสร้างของโลกก่อนอันนี้ขออธิบายเป็นหลักการนิดนึงเขาบอกว่าโลกของเราเนี่ยเกิดจาก ดาวเคราะห์เราเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กๆนี่แหละเขาบอกโลกของเราเนี่ยหนูดูจากภาพนะนี่ดูจากภาพเลยนะโลกของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชั้น ก็มีแก่นโลก เนื้อโลกและเปลือกโลกคุณลองทายซิว่าที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้เราอยู่บนแก่นโลกเนื้อโลกหรือเปลือกโลก อะไรนะแก้มอะไรนะแก้ม มานาล่ะมานาว่าไง อ้าวถูกต้องที่เรายืนอยู่บนโลกนี้ได้เรายืนอยู่บนเปลือกโลกนะลูกเพราะแก่นโลกเนี่ยมันจะลึกลงไปอีกนะคะแล้วก็พอแก่นโลกเสร็จก็ค่อยมาเป็นเนื้อโลกและสุดท้ายก็คือมาเป็นเปลือกโลกนั่นเอง ความแรงของแต่ละ การแผ่นของแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจากความลึกนะคะยิ่งถ้าเมื่อไหร่แผ่นดินแยกไปลึกนะใกล้ๆแบบโอ้โหเลยประมาณใกล้ๆจะถึงเนื้อโลกแต่คงไม่ถึงแก่นโลกหรอก ประมาณความแรงของแผ่นดินไหวก็จะทำให้ทุกอย่างพังทลายสูญสิ้นไปหมดเลยนะจ๊ะแต่ยังไม่เท่าภัยอีกอันหนึ่งที่ครูจะบอกเอ้ามาดู สองแผ่นดินไหวของการของ ทำของมนุษย์นะจ๊ะหนึ่งคือการระเบิดต่างๆสองการทำเหมืองสามคือสร้างอ่างเก็บน้ำใกล้รอยเลื่อนเฮ้ย เดี๋ยวลิงก์ วิดีโอให้ดูข้างล่างของอันหนึ่งเขาสรุปมาได้ดีมากเพราะมีบางประเทศครูจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรเมื่อวานครูดูอยู่แต่มันเป็นทางยุโรปเขาไปสร้างอ่างเก็บน้ำใกล้ภูเขาที่ไม่มั่นคงคุณรู้หรือเปล่าว่าภูเขาอ่ะที่เราเห็นดูแบบโอ้แข็งแรงแข็งแรงอ่ะบางที่ไม่มั่นคงนะมันเป็นพื้นที่ไม่มั่นคงปรากฏว่าเขาสร้างอ่างเก็บน้ำ แล้วเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิด ภัยอันหนึ่งเอาเฉลยเลยกันภัยสึนามิเขาเรียกว่า after shock ลูกเมื่อไหร่ที่เกิดแผ่นดินไหว after shock ตามมาคือสึนามินั่นเองนะจ๊ะ แล้วคุณไปหาประเทศนี้นะเมืองเมืองหนึ่งหายไปในพริบตาเลยนะจ๊ะเพราะว่าสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยให้รอยเลื่อนนั่นเองนะจ๊ะสี่ก็คือการทำงานของเครื่องจักรและห้าก็คือการจราจรนั่นเอง อ้าวไปต่อเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าผลกระทบจากแผ่นดินไหวคือด้านธรรมชาติก็คือพื้นดินแยกภูเขาไฟระเบิดไฟไหม้คือแผ่นดินถล่มด้านประชากรคือเส้นทางคมนาคมเสียหายเกิดโรคระบาด สูญเสียนะคะแล้วก็การสื่อสารต่างๆเนี่ยเสียหายนั่นเองนะจ๊ะ ไปต่อ ข้อควรปฏิบัติของการเกิดแผ่นดินไหวครูประเทศเรามี แผ่นดินไหวต้องศึกษาด้วย ก็เราคิดแบบนี้แหละคุณรู้หรือเปล่าว่า วันสึนามิของประเทศไทยอ่ะต่างชาติขึ้นที่สูงหมดเลยคุณ แต่คนไทย น้ำทะเล ลดเห็นปูว่ายวิ่งไปเอา โดนคลื่นซัดทีเดียว โอ้โห กระเจิงเลย และคนไทยก็ถึงได้รู้จักคำว่าสึนามิตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันนี้แหละลูก การที่ภัยธรรมชาติไม่เกิดในบ้านเราถือว่าเป็นโชคดีจริงลูก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างหนูต้องศึกษาไว้ก่อน เพราะเมื่อเกิด หนูจะได้เตรียมตัวรับกับภัยนั้นๆ ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วการเกิดแผ่นดินไหวก่อนเกิดเนี่ย หนูคอยสังเกตดูเลย ให้เตรียมแต่ทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้ว พวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเครื่องอุปโภคบริโภค 2วางแผนหากอพยพบอกเฮ้ยเราถามแก้ถามพ่อพ่อถ้าเกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวเราจะไปอยู่ไหนกัน คือวางแผนไว้ก่อนคุยกันก่อนไม่มีอะไรคุยแล้วคุยเรื่องนี้ได้ลูก ต่อมาสามก็คือ ไม่วางของหนักๆบนชั้นสูงเพราะอะไรพอแผ่นดินไหวมาไอ้ข้างบนเนี่ยมันสั่นก่อนแล้วเพราะว่ามันไม่มั่นคงใช่ไหมลูก มันจะหล่นมาทับหัวหนูได้นะจ๊ะ เขาบอกว่าต่อมาถ้าเกิดล่ะ ถ้าหนูอยู่ในอาคาร ให้คนนี้เลย ตามรูปนี้เลย ตามรูปนี้เลยหลบใต้โต๊ะเพราะอะไรของต่างๆจะได้ไม่หล่นใส่หัว คุณรู้เปล่า ประเทศเราฝึกซ้อมไฟไหม้วิ่งกันใช่ไหมลูกตะลงบันไดหนีไฟไหม้ซ้อมไฟไหม้แต่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ซ้อมเพียงแต่ไฟไหม้นะคุณเขาซ้อมแผ่นดินไหวด้วย และที่บอกญี่ปุ่นเพราะอะไรญี่ปุ่นเกิดบ่อย และปัจจุบันก็คือเขาสร้างอาคารที่สามารถรองรับการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้แล้ว สะเทือนมาแค่ไหน อาคารโยกเลยลูกโยก โยกตามการสั่นสะเทือนเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าให้อยู่ในอาคารสูงให้หลบใต้โต๊ะควบคุมสตินะจ๊ะไม่วิ่งลงบันไดหรือลิฟต์นะเพราะแผ่นดินไหวมันไหวหมดนะจ๊ะเธอจะวิ่งไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ ครูแล้วถ้าอยู่ในรถล่ะเขาบอกว่าให้อยู่ในรถเลย ตั้งสติให้อยู่ในรถก็อยู่ในรถนั่นแหละ เพราะอะไรถ้าขับรถไปถ้าเกิดว่ามันแตกอะรถคุณก็เกิดอุบัติเหตุก็สามารถเสียชีวิตได้ ให้อยู่ในรถจนกว่าการสั่นสะเทือนนั้นจะหยุดลงนะจ๊ะสามให้อยู่ข้างนอกครูอยู่ข้างนอกออกห่างที่สูงเลยไปอยู่ที่โล่งๆเลย ที่ไม่มีอะไร อย่าไปอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าด้วยนะจ๊ะพอมันทับมาไฟดูดตาย ไม่ได้แต่ดินไหวอย่างเดียวไฟดูดก็ตายอีกนะจ๊ะอ้าวต่อมา หลังเกิดเขาบอกว่าหลังเกิดเนี่ยให้สำรวจความเสียหายนะจ๊ะปฐมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะจ๊ะแล้วก็ยกสะพานไฟนะจ๊ะอยู่ห่างจากสายไฟนั่นเอง เอ้าภัยต่อมาเอาแล้วครูบอกไปแล้วว่าเกิดแผ่นดินไหวแล้วภัยต่อมาที่ตามมาก็คือ after shock ที่เกิด นี่แหละคลื่นมวลน้ำเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอให้ดู น้ำนี่คลื่นเครื่องมวลน้ำ เอาละ
คลื่นยักษ์สึนามิ เป็นพลังงานที่มีการทำลายล้างสูง และอันตรายที่สุดในธรรมชาติ ในปี
ว่าไฟแรงแล้วนะครูว่า
1947 คุณอาจจะเห็นเหตุการณ์อันสุดตะลึงเกิดขึ้น
สึนามิมามากกว่า
ของคลื่นสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย
นี่เลย ใหญ่อย่างนี้เลย
ที่ซัดถล่มชายฝั่งในหลายประเทศ
อันนี้ครูตัดคลิปมาบางส่วนนะเดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้ดูนะเพราะว่าลิงก์ของคลิปนี้ครูให้เครดิตเขาเลยนะว่า
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง และเกิดการเสียชีวิตของผู้คนมากมาย
เขาอธิบายเรื่องสึนามิได้ดีมากนะจ๊ะ
นี่คือคลื่นสึนามิในมหาสมุทรอินเดีย มันเกิดขึ้นหลังจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ใต้พื้นมหาสมุทร
เนี่ยนะ เมื่อแผ่นดินไหวเห็นไหมลูกบอกแล้วเกิดแผ่นดินไหวก่อนแล้วมันจะตามด้วย aftershock คือสึนามิสองภัยนี้มาด้วยกันแผ่นดินไหวต่อด้วยสึนามิเอง
แผ่นดินไหวในครั้งนั้น ได้ปลดปล่อยพลังงานออกมา ที่เทียบได้มากกว่าการระเบิดทั้งหมดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รวมกับระเบิดนิวเคลียร์
แต่ถ้าสมมติว่าคลื่นตัวน้อยๆไม่เกิดนะสึนามิแต่ถ้าคลื่นแบบแรงๆอ่ะเนี่ย
พลังงานอันมหาศาลนี้ สร้างคลื่นยักษ์สึนามิสูงถึง 30 เมตร คลื่นสึนามิโถมเข้าไปยังชายฝั่งประเทศอินโดนีเซีย เอเชียใต้ ชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกา
นี่มาหมด
รวมถึงภาคใต้ของประเทศไทยด้วย
นี่ภาคใต้บ้านเรานะครับ
ซึ่งคลื่นสึนามิ
ลากไปหมดเลยลูก
ซัดชายฝั่งลึกเข้าไปในถิ่นอาศัยของผู้คนถึง 2 กิโลเมตร จากเหตุการณ์คลื่นสึนามิถล่มในครั้งนั้น ส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 230,000 คน จากเหตุการณ์นี้เองทำให้สึนามิเป็นภัยทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดและมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว การเกิดสึนามิครั้งล่าสุดเกิดขึ้นในปี
ครูบอกแล้วนะประเทศที่เกิดสึนามิมากที่สุดกับแผ่นดินไหวมากที่สุดคือประเทศญี่ปุ่นนี่ดูเลยนะลูกจากคลิปวิดีโอ
2554 ที่ประเทศญี่ปุ่น จุดเริ่มต้นของคลื่นสึนามิที่ญี่ปุ่น เกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลขนาด 9 แมกนิจูด ลึกลงไปใต้พื้นดิน 32 กิโลเมตร นั่นนับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น และยังเป็นหนึ่งใน 5 แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดของโลกเท่าที่มีการจดบันทึกมา การเกิดสึนามิในครั้งนี้สร้างคลื่นสูงถึง
แผ่นดินไหวมากที่สุดในโลก
40.5 เมตร ความสูงของคลื่นนี้สูงเทียบเท่ากับอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเลยทีเดียว
น่าเห็นป่ะหนูเคยดูป่ะที่อเมริกาเนาะเทพีเสรีภาพที่แบบว่าอยู่สูงๆอ่ะสูงเท่านั้นเลยคุณดูนะว่าสึนามิอันตรายน่ากลัวแค่ไหนเอ้ามาสึนามิเขาบอกว่าสึนามิเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนตัวของทะเลนะจ๊ะ ในลงตัวลงตามรอยเลื่อนเมื่อเกิดหรือเกิดมวลน้ำเนี่ย น้ำก็จะไปแทนที่ลูกแล้วก็เป็นแนวดิ่งแล้ว ก็สั่นเลยนะคะ ลากเป็นหน้ากองเลยทีเดียวนะจ๊ะ สาเหตุของการเกิดสึนามิเขาบอกว่าเกิดจากการรบกวนนะจ๊ะของการสั่นสะเทือนใต้ทะเลนะจ๊ะเช่นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรือแม้แต่ดินถล่มนะจ๊ะ การขยับของเปลือกโลกไป 2-3 เมตรก็ทำให้เกิด แผ่นดินไหวแล้วก็รอยเลื่อนใต้น้ำได้จึงทำให้เกิดสึนามิได้นะจ๊ะสองเขาบอกว่าแผ่นดินไหวใต้ทะเลมีศักยภาพทำให้เกิดแผ่นดินเลื่อนไปตามความลาดชันของทวีปซึ่งอยู่ตามขอบฝั่งทะเลนั่นเองนะจ๊ะส่วนมากก็อยู่ตามขอบฝั่งทะเลสึนามิจะเป็นการ แผ่นดินไหวใต้ทะเลนะลูกนะส่วนใหญ่ก็คืออยู่ใต้ทะเลเพราะน้ำเนี่ยมี3ส่วนถูกป่ะน้ำเนี่ยโลกเรามี4ส่วนใช่ไหมน้ำ3ส่วนดินแค่1ส่วนเองนะลูกนะเกิดบ่อยมากสึนามิแต่บ้านเราโชคดีที่ครูบอกสัญญาณเตือนก็คือ แผ่นดินที่ครูบอกเพราะอะไรประเทศไทยพอเห็นน้ำลดปุ๊บปีนั้นที่ตายกันเกลื่อนเลย คุณไปดูได้นะ ทั้งในหนังก็มีแล้วและในข่าวคุณดูนะจ๊ะ ก็คือพอเห็นน้ำลดคนไทยก็เอ๊ะมีปลาไปจับปลาไปดูปลาปรากฏว่าต่างชาติวิ่งขึ้นข้างบนหมด ต่างชาติเรียกโอ้ครับมาเลยไทยแลนด์ไทยแลนด์มาดิไม่มีใครมาไม่มีใครสนใจ เกิดคลื่นซัดไปเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าเกิดมีไหวก่อนนะ น้ำทะเลลดลงนะจ๊ะสั่นขึ้นเป็นกำแพงดูคลื่นแล้วเป็นกำแพงเหมือนที่รูปภาพนะจ๊ะแล้วบอกว่าสัตว์เนี่ยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปคุณรู้เปล่า เกิดแผ่นดินไหวมีสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่จะรู้ก่อน ใช่ถูกต้องสัตว์ใต้ดินนะจ๊ะ ใต้ดินไหวแต่ว่าให้ดูที่นก นกถ้านกแบบว่าโอ้โหบิน กันแบบอย่างเงี้ยเนี่ยจะเกิดภัยธรรมชาติร้ายแรงขึ้นนะจ๊ะแล้วก็การแจ้งเตือน แต่ของบ้านเราเนี่ยตอนแรกไม่มีหรอกการแจ้งเตือนแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเลยพอเขาจับแรงสั่นสะเทือนได้เขาจะมีตัวหวอเลยคุณลองไป search ดูนะมันจะวอวอวอเตือนภัยเลยนะลูกนะแล้วก็รีบขึ้นอยู่ที่สูง นะจ๊ะ เอาการป้องกันหนึ่งถ้าอยู่ใน เมื่อรู้ว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นขณะอยู่บริเวณทะเลให้ขึ้นไปที่สูงนะจ๊ะเพราะว่า คลื่นสึนามิอ่ะมันไม่ได้เป็นคลื่นเหมือนคลื่นเล่นเซิร์ฟลูกมันจะใช้ความเร็วคลื่นเนี่ยที่แรง มากไปสองสังเกตอ่ะครูบอกไปแล้ว สังเกตถ้าหมูน้ำทะเลลดนะจ๊ะสันนิษฐานเลย มาแล้วสึนามิต้องมาอยู่ห่างจากชายฝั่งมากๆ และอีกหนึ่งอันเขาบอกว่าถ้าอยู่ในเรืออันนี้ครูชอบอันนี้ ถ้าอยู่ในเรือเขาบอกให้ออกไปกลางทะเลเลย อ้าวครูกลางทะเลผมก็โดนสึนามิโดนมันโดนหมด แต่คลื่นที่หนูโดนน่ะ มันจะเป็นคลื่นเล็กๆเพราะสึนามิอ่ะมันจะ เคลื่อนตัวมาแล้วถาโถมไปยังชายฝั่งถ้าหนูอยู่กลางทะเล มันโดนก็จริงลูกแต่หนูจะรอดเพราะว่าคลื่นมันไม่ได้ถึงกับว่า รุนแรงเท่ากับชายฝั่งเองสี่ก็คือติดตามข่าวสารของราชการอย่างใกล้ชิดนะจ๊ะห้าก็คือครูอยากให้ประเทศไทยเนาะประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องการกันเกี่ยวกับสึนามิและแผ่นดินไหวนั่นเองนะจ๊ะถ้าเป็นไปได้ เอ้าวันนี้ครูฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมทำใบงานของครู แล้วพบกันวันที่1 กุมภานะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า